สวัสดีค่ะ นาทีเดือดหนุ่มกรรชัยตะโกนท้าทนายธรรมราชต่อหน้ากลางโรงพัก หลังจากครอบครัวน้องไนท์เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากรณีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังมอบอำนาจให้ทนายความเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มเชื่อมจิตประกอบด้วยพ่อแม่ ของน้องไนท์และทนายธรรมราช สารปัญญาทนายส่วนตัวในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาทั้งโดยส่วนตัวและในส่วนของบริษัทภายหลังก่อนหน้านี้ได้ออกหมายเรียกแล้วหนึ่งครั้งแต่ผู้ ถูกกล่าวหาไม่ได้เดินทางเข้ามาและเตรียมออกหมายเรียกอีกครั้งในวันที่ 5 มิถุนายนซึ่งการเดินทางมาในวันนี้เป็นการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาก่อนหมายเรียกต่อมาหนุ่มกรรชัยเดินมาที่สน.ทองหล่อเพื่อติดตามความคืบหน้าการแจ้งความพร้อมเปิดเผยว่ารู้สึกมีความกังวลเนื่องจากนัดกับตำรวจเจ้าหน้าที่กระทรวงพม.และสหวิชาชีพไว้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 5 มิถุนายน 67 แต่กลับมาก่อนกำหนดอาจทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมารับภาระเพิ่มและสร้างความเสียหายต่อคดีความอื่นๆในส่วนหนึ่งด้วยต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ให้ครอบครัวและกลุ่มเชื่อมจิตพิมพ์ลายนิ้วมือ ชั้นหนึ่งของโรงพักทั้งที่ปกติ ขั้นตอนการพิมพ์นิ้วมือจะต้องดำเนินการที่ชั้น2แต่ครอบครัวและกลุ่มเชื่อมจิตขอเจ้าหน้าที่ดำเนินการที่ชั้นหนึ่งแทนทำให้พิธีกรดังหนุ่มกรรชัยพร้อมต้นอ้อเป็นหนึ่งและทนายความตั้งคำถามถึงการทำงานของตำรวจเสมือนปฏิบัติ2มาตรฐานพร้อมตั้งคำถามว่าทำไมตำรวจให้อภิสิทธิ์กับครอบครัวนี้โดยหนุ่มกรรชัยตะโกนตั้งคำถามตำรวจที่จัดกำลังมากั้นไม่ให้เข้าไปทำข่าวว่าตำรวจ จะมาละเมิดสิทธิสื่อได้อย่างไรโดยหนุ่มกรรชัย กล่าวว่าตำรวจทำแบบนี้ถือว่าสองมาตรฐานตนจะขอสังเกตการในฐานะเจ้าทุกข์หรือผู้เสียหายโดยการที่ ตำรวจทำแบบนี้ถือว่าสองมาตรฐานหรือไม่ขณะที่หนุ่มกรรชัยยังเผชิญหน้าโดยเห็นทนายธรรมราชก่อนหนุ่มกรรชัยตะโกนถามว่ายังไงธรรมราชเก่งนักเหรอออกมาคุยกันหน่อยสิ ขอบคุณสยามนิว